Be Bright Be Young by Bangkok Laser Clinic.
สวัสดีครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับ BLC1 คุณมุกรวีเดชอัครธนากุลหรือคุณเตย่า และแพทย์หญิงจุฑาทิพย์ยิ่งเจริญพาสุข แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณจาก Bangkok Laser Clinic สวัสดีคุณหมอและคุณเตย่าครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอชมคุณเตย่าก่อนนะครับ จากเดิมที่เป็นคนที่มีต้นทุนสวยอยู่แล้วนะครับ และแม้ว่าจะมีปัญหามารบกวนจิตใจบ้างไม่ว่าจะเป็นรอยแดงจากสิว หรือไม่ก็จากสเตียรอยด์นะครับ ทีนี้ผมอยากจะเรียนถามคุณหมอว่าคุณหมอมีวิธีการเปลี่ยนแปลง หรือว่า ตอบสนองความงามของคุณเตย่ายังไงบ้างครับ
โอเคค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอชมก่อนว่า คือจริงๆเห็นด้วยว่าคือน้องเตย่าเนี่ยเป็นคนที่แบบ มีความสวยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าจะไปใช้ในกลุ่มครีมที่เป็นครีมหน้าขาวนะคะก็เลยอยากจะแบบแนะนำผู้บริโภคนะคะว่าการใช้ครีมหน้าขาวที่ขาวเร็วภายใน1สัปดาห์
ครับ
หรือว่าในช่วงนี้เนี่ยจะมีในกลุ่มพวก sleeping mask
ครับ
ก็คือจะเป็นมาร์คที่ให้ทาทิ้งไว้ทั้งคืน พอตื่นมาเนี่ยหน้าขาวเลย
มีด้วยเหรอฮะ
มีค่ะ อันนี้คือมันเห็นผลอย่างนั้นจริงๆแต่เราเคยสงสัยไหมคะว่า
ครับ
เอ๊ะ ถ้าเกิดว่ามันมีครีมที่เห็นผลอย่างนั้นจริงๆเนี่ยทำไมเคาน์เตอร์แบรนด์ดังๆ ซึ่งเขามีทุนวิจัยมหาศาล
ครับ
เขายังไม่มีผลิตภัณฑ์เหล่านี้เลย แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาใส่สารต้องห้าม
อ่าใช่ ครับ
ลงไปนะคะ ซึ่งหนึ่งในสารต้องห้ามนั้นเนี่ยที่ก่อให้เกิดปัญหาเรื้อรังในคนไข้ที่เราเจอบ่อยนะคะ ก็จะเป็นสารสเตียรอยด์นะคะ ซึ่งในสารสเตียรอยด์เนี่ยก็ทำให้คนไข้ของเราอย่างเช่นน้องเตย่าเนี่ยเกิดเป็นสิวเห่อเรื้อรังนะคะ แล้วก็จะเกิดเป็นหน้าบาง เส้นเลือดขยายจะดูเหมือนหน้ามีเลือดฝาดหน้าอมชมพู
ครับ ครับ
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย ก็คือเป็นเส้นเลือดขยายผิดปกติที่ใบหน้า
ครับ
ในระยะยาวก็อาจจะเป็นฝ้าเส้นเลือดได้อีก
โอ้โหดูน่ากลัวมากแล้วทีนี้คุณหมอมีวิธีการให้การรักษายังไงบ้างครับ
คือ ใช่ ของน้องเตย่าเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าในการรักษาสิวสเตียรอยด์เนี่ยเราต้องมีวินัยในการดูแลรักษาต่อเนื่อง ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเลย
ครับ
คือในช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะต้องใช้เป็นโปรแกรมสิวครบวงจรดูแลต่อเนื่องทุกสัปดาห์ เพื่อเคลียร์สิวให้ทันกับสิวที่จะขึ้นใหม่
ครับ
คือมันจะขึ้นใหม่ตลอดผุดใหม่ตลอดเนี่ยค่ะ
เป็นวัฏจักรเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ คือเราต้องแบบเคลียร์เขาให้ทันนะคะแล้วก็ทั้งยาทายารับประทาน
<chuckles> ครับ
แล้วก็เป็นการทำหน้าที่จะต้องมีการเคลียร์สิวนะคะ
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเบื้องต้นพื้นฐานเกี่ยวกับสิวก่อน แต่ว่าปัญหาเรื้อรังที่บอกว่าหน้าบาง หรือว่าเป็นเส้นเลือดขยาย ปัญหาตรงนี้เราก็จะแก้ด้วยเลเซอร์นะคะเราก็ใช้เป็น Dual Yellow เป็นเลเซอร์แสงสีเหลืองกับแสงสีเขียวในการแก้ปัญหาเรื่องหน้าบาง
ครับ
แล้วก็หน้าที่มีเส้นเลือดขยายผิดปกติจากสเตียรอยด์
นี่คือกระบวนการการให้การรักษาจากบางกอกเล่เซอร์คลินิกนะครับทีนี้มาดูทางคุณเตย่าบ้างเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรชัดเจนบ้างครับ
ใช
การเปลี่ยนแปลงนะคะที่ชัดเจนก็เพื่อนๆทักค่ะอันดับหนึ่งเลยอันดับแรก
ครับ ทักว่าอะไรเอ่ย
ทักว่าหน้าดีขึ้นจากกว่าแต่เมื่อก่อนนะคะที่หน้าเยินจากการใช้
ครับ
Beauty Mask
ใช้คำว่าเย็นเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นสิวเรื้อรังแล้วก็แบบแทบจะไม่มีที่ขึ้นเลยในหน้านะคะแล้วก็
ครับ
รู้สึกดีมากเลยที่ว่านอกจากตัวเองจะรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงนะคะเพื่อนก็ยังเห็นว่ามันเปลี่ยน
ได้แนะนำอะไรเพื่อนหรือเปล่าครับ
แปลง ก็แนะนำว่าถ้าเกิดใครมีปัญหาเกี่ยวกับ ผิวหนังนะคะก็ให้มาปรึกษา Bangkok Laser Clinic ค่ะ
ครับและนี่คือพัฒนาการของความงามนะครับของคุณเตย่าวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณเตย่าเป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณมากครับ
Be Bright Be Young by Bangkok Laser.